โอ้ ผมได้ลองทำตามฝันแล้วเป็นการขับเรือโอ้แต่คนนั่งหน้าผมไม่สนุกเลยแม่เขาทำหน้าเครียดมากเลย10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็มออกคนละรายการเห็นบอกว่ามันมีประโยชน์สามารถแบบบางคนบอกว่าแก้มะเร็งได้จริงๆครับ เที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้นะครับผมโจอี้พามาเที่ยวใกล้ๆจังหวัดกรุงเทพจังหวัดแห่งนี้เนี่ยก็คือจังหวัดนครปฐมอำเภอพุทธมณฑลผมจะมาเที่ยวชุมชนศาลาดินนะครับซึ่งเป็นชุมชนริมคลองมหาสวัสดิ์ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2400 สมัยรัชกาลที่ 4 ผมจะพาไปดูวิถีชีวิตของคนที่นี่เพราะเขาบอกว่าเป็นชุมชนโอท็อปนววิถีจะมีอะไรน่าสนใจบ้างแต่ก่อนอื่นจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้เนี่ยผมโจอี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนี่คือสถานที่แรกชุมชนบ้านศาลาดินจากนั้นจะไปกันต่อที่ร้านสุขกินได้และก็จะไปจบที่ไร่เกษมสุขเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าน่าสนใจขนาดไหนแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะพาไปล่องเรือครับที่คลองมหาสวัสดิ์แห่งนี้กินลมชมบรรยากาศเอาละถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ไนท์ใช่ไหมครับนี่วันนี้แม่ไนท์เนี่ยจะเป็นคนที่พาโจอี้ไปเที่ยวในชุมชนใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแม่เนี่ยก็เป็นไกด์ด้วยแล้วเป็นคนขับเรือด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แม่นี่โอ้โหสุดยอด
เก๋จัง
โอ้ แล้วอย่างนี้ที่นี่เนี่ยมันท่องเที่ยวกันมานานยังครับแม่
20 ปีอะค่ะ
มันมีอะไรบ้างจ้ะแม่นอกจากแบบเที่ยวนาบัว
มีนาบัว
ครับ
บ้านฟักข้าว
บ้านฝักข้าว
สวนกล้วยไม้
สวนกล้วยไม้
บ้านศาลาดินทำข้าวตัง
แม่ไหนๆก็คุยมาขนาดนี้แล้วผมเห็นแม่ขับเรือมันดูไม่ยากผมขอลองขับหน่อยได้ไหม
ได้ แต่ถามคนนั่งก่อนนะเขาให้เขายอมไหม
ผมขอลองหน่อยได้ไหม นะอ่ะลองสักหน่อยอ่ะแม่สอนผมหน่อยวิธีการขับยังไงครับแม่
นะ เดี๋ยวตั้งเรือให้ตรง
ตั้งเรือให้ตรงก่อน
แล้วเราต้องยกหางนะ เวลาสตาร์ท
ยกหางไว้
แล้วก็มือสตาร์ทอันนี้
แล้วก็มือสตาร์ท
เนี่ยสตาร์ทอันนี้
โอ้โหโอเคแม่ผมพร้อมแล้ว
ไป ลองมานั่งนี่
อันนี้ดับนะ
เร่งเลย ไม่ต้องดับ ไปดับทำไมอ่ะ
ขอลองแต่ดับเครื่องได้ไหมแม่
อ๋อขอลอง ได้ได้
เฮ้ย
บิดไปทางนู้น
โห
โอเค เอาไปอย่าเร่งนะ มองหน้ามองหัว มองหัวเรือไว้
อ๋อโอ้โห
พอมันเป๋มางี้เราดึงงี้
อ๋อ <laughs> โอ้ยสนุกสนุกโอ้ยแต่คนนั่งหน้าผมไม่สนุกเลยแม่เขาทำหน้าเครียดมากเลยอะ
เอา เบาหน่อยเบาหน่อย
เบาเบา โอเค ผมว่าได้แล้วแหละ
เอาได้แล้วดับเครื่อง
หอมปากหอมคอ
ดับเครื่อง
โอ้ ผมได้ลองทำตามฝันแล้วเป็นการขับเรือเดี๋ยวเรา
จะเลี้ยวเข้าคลองนี้จะละไอ้นั่นเดี๋ยว
จะไปเที่ยวกันแล้ว
แม่ขับเอง
ได้แม่ขับเรือแม่ถูกแล้วครับแม่
ไม่จะเลี้ยว
เอาละโอ้โห มาถึงนะครับฐานแรกนาบัวลุงแจ่มเดี๋ยวไปดูข้างในว่านาบัวจะหน้าตาเป็นยังไงไปกันครับไป โอ้กว้างใหญ่มาก นี่คือนาบัว มาถึงนะครับนี่คือนาบัวของคุณลุงแจ่มนั่นเองตอนนี้เนี่ยคุณลุงเขากำลังล่องเรือไปเก็บบัวซึ่งแม่ไหนเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนทะเลสาบที่แยกกันกับคลองมหาสวัสดิ์นะครับเขาบอกว่าเขาปลูกบัวที่นี่เนี่ยเอาไปขายที่ปากคลองตลาดซึ่งเราก็จะใช้ไหว้พระกันเดี๋ยวแม่ไหนบอกว่าจะไปเอาเรือมาพาผมล่องเรือในทะเลสาบแห่งนี้แหละ ชมบัวด้วยความสวยงามแม่เดี๋ยวเป็นไงไปดูกันเลยไปล่องเรือกัน พายเรือเล่นกันดีกว่า
อ้าวลงด้วยป่ะฮะ
แม่ไม่ไปเหรอครับ
แม่ว่าจะไม่ไปว่าจะไม่ไปอะนะ
แม่ผมไปคนเดียวเหรอ ไปด้วยกันดิแม่ผมหลงทางทำไงอ่ะ มาถึงฐานที่2กันแล้วนะครับนี่คือบ้านฝักข้าวของแม่คณิษฐาซึ่งผมนัดแม่ถาไว้เราจะได้เห็นว่าต้นฝักข้าวแล้วก็ลูกฝักข้าวเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างไปดูกันเลยป่ะครับ สวัสดีครับแม่ถาหรือเปล่าครับแม่วันนี้ผมโจอี้จะขอมาเยี่ยมชม
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
บ้านฟักข้าวของแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต้นฟักข้าวนี่อยู่ไหนครับแม่ นี่แหละครับเนี่ย
ใช่
ผมนึกว่าพวกตำลึงมันเลื้อยอยู่ข้างบน
มันเป็นตระกูลเถาตำลึงค่ะหันไปที่เนี่ยลำต้นมันยังเห็นไหมคะ
อ๋อเป็นตระกูลเดียวกัน
เห็นต้นไหมคะ
โอ้นี่คือทั้งแผงหลังคานี่เป็นต้นฟักข้าวหมดเลย
ใช่
และนี่ก็คือ
ลูกฟักข้าวที่สุกแล้วค่ะ
ลูกฟักข้าวที่สุดโอ้โห มันเป็นหนอนเหมือนทุเรียนเลยครับแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นบอกว่ามันมีประโยชน์สามารถแบบบางคนบอกว่าแก้มะเร็งได้จริงๆครับ
มันมีเบต้าแคโรทีนมากกว่าแครอท70 เท่า ไลโคปีนมะเขือเทศ 50 เท่า โอเมก้า 3 วิตามิน E วิตามิน C ได้หมด
โอ้โหมันสุดยอด
สุดยอด เพราะฉะนั้นมันจะมีสรรพคุณต้านมะเร็ง
สรรพคุณ ต้านมะเร็ง
จ้ะต้านไม่ใช่รักษานะคะต้าน ฟักข้าวเราใช้เยื่อในการแปรรูป
เราใช้แต่เยื่ออย่างเดียวเพราะว่าเม็ดมันมีพิษใช่ไหมครับเห็นบอก
เยื่อน่ะ เมล็ดสีดำเนี่ยถ้าแตกแล้วข้างในขาวๆมันมีสารไซยาไนด์จะกินต้องผ่านกรรมวิธีก่อน
อ๋อ โอ้โหตายเลยนะครับไซยาไนด์
จะกินส่งเดชไม่ได้และส่วนเนื้อสีเหลืองเนี่ยกินได้แต่ขมฝาดคล้ายมะระ
ครับ อืม
ไม่มีกลิ่นไม่มีรส
อืม
ดีมาก น้ำฟักข้าว
โอ้โหอันนี้คือน้ำฟักข้าวที่แม่ถาแปรรูปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะดื่มเลยค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
หอมเลย สดชื่นแล้วก็มีประโยชน์
มีประโยชน์มากผ่านความร้อนคุณค่าอาหารไม่เสียด้วย
ครับ พูดมาขนาดนี้แล้วผมเชื่อว่าแบบเพื่อนๆที่ดูอยู่เขาก็อยากลองชิมแล้วก็เห็นผลิตภัณฑ์ของแม่อยากอุดหนุนไปดูที่ไหนได้บ้างแม่ฝากหน่อยครับ
ค่ะ อ๋อก็มาที่เที่ยวล่องเรือชมคลองมหาสวัสดิ์นะคะที่บ้านมีเพจนะคะเพจบ้านฟ้าข้าวคณิษฐามีค่ะ
ครับ มี Facebook ไหมแม่ search เลยบ้านฟักข้าวคณิษฐาเดี๋ยวจะเจอแม่เลย
ฟ้าข้าวคณิษฐา ค่ะมีแผนที่มาค่ะ
นะ วันนี้ขอบคุณแม่ถามากเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อไปครับ
ค่ะ
แม่พามาเที่ยวสวนกล้วยไม้แห่งนี้ผมจะพูดเนิ่นทำไมเนี่ยแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าสวนกล้วยไม้นี่มันมีกี่พันจ๊ะ
ส่วนกล้วยไม้เนี่ยมันมีหลายพันธุ์
จ้ะ
แต่ว่ากล้วยไม้แบบเนี้ยสีเนี้ย มันขายง่าย
ครับผม
แล้วส่งออกเป็นกล้วยไม้ที่ส่งออก
อ๋อ อันนี้เขาก็ไหว้พระเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะแม่
ใช่ที่มันไม่สวยเขาจะเอาไปทำกำกับเตยหอมอ่ะแล้วก็เอาไปไหว้พระ
กำเตยหอมอ๋อ
แต่ที่สวยๆเราส่งออก ถ้าสีนี้จีนชอบ แต่ถ้าสีขาวแบบอนุน
ครับแม่
ญี่ปุ่นชอบ
ญี่ปุ่นชอบขาวจีนชอบแดง
ใช่ จีนชอบแดง
<laughs> โอเคเรากลับมาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปทำข้าวตังกันต่อเลยครับตอนนี้อยู่กับทายาทรุ่นที่3ของบ้านข้าวตังสาลาดินสวัสดีครับพี่ฝน
สวัสดีค่ะ
พี่ฝนเนี่ยจะเป็นคนสาธิตวิธีการทอดข้าวตังแล้วก็เล่าให้ฟังว่ากว่าจะมาเป็นข้าวตังต้องทำอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อันดับแรกข้าวที่เราทำจำหน่ายที่นี่นะคะ จะเป็นข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ครับ
ข้าวที่เรารับมาทำเนี่ยหรือผลิตเนี่ยค่ะ
ครับ
จะเป็นข้าวของคนในชุมชน
อืม
แล้วเราก็กระจายให้ลูกกลุ่มของเราทำแล้วเราก็คือมีหน้าที่เอามาทอด
อ๋อ อืม
แล้วก็
อ่าปรุงรส
ทำ ใช่ค่ะปรุงรสแล้วก็ใส่บรรจุภัณฑ์จำหน่าย
อ่าตอนนี้มีรสอะไรบ้าง
มีข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ มีหน้าหมูหยอง
หน้าหมูหยอง
หน้าธัญพืชค่ะ
ธัญพืชโอ้
ใช่ค่ะ
โหสำหรับคนรักสุขภาพเลย
ใช่ค่ะ น้ำมันที่เราใช้ทอดนะคะ จะเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ ทอดคล้ายๆข้าวเกรียบเลยค่ะแป๊บเดียว ไม่ถึง5 วิค่ะแป๊บเดียวขึ้นได้เลย
อืม ตะกี้เป็นอย่างนี้นะทอดออกมาร้อนมือนิดหน่อยแต่ผมทนได้ อืม มันหอมมากเลยครับพี่ฝน ตอนนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์ข้าวตังบ้านสาราดินแล้วนี่คือแพ็กเกจจิ้งสวยงามมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นของที่ให้ได้ลองชิมกัน
ใช่ค่ะ
นี่ที่ตะกี้ลองทอดอันนี้คือเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ธัญพืช
ใช่ค่ะ
อร่อยสมมุติว่าถ้าใครเขาดูอยู่แล้วเขาอยากแบบมาอุดหนุนอยากมาเที่ยวมาซื้อของกินอะไรแบบนี้ได้ต้องทำไงบ้างครับพี่ฝน
ก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวนะคะ ชุมชนบ้านสารดินนะคะ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วย แล้วก็มีบ้านข้าวตังสารดิน มีข้าวตังให้ชิมนะคะ แล้วก็ซื้อกลับไปเป็นของฝากได้ค่ะ มีเพจของชุมชนคนคลองมหาสวัสดิ์นะคะ บ้านสารดินค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ฝนมากเลยครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
แต่ผมจะซื้อกลับบ้านด้วยอร่อยมาก จากชุมชนบ้านสาลาดินนะครับโจอี้พาขับรถมาประมาณ15 นาทีจะมาอยู่ที่ร้านสุขกินได้อิตาลีนะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยมันเป็นฟาร์มปลูกผักออร์แกนิกและเขาก็จะใช้ผักของฟาร์มของตัวเองเนี่ยไปประกอบอาหารก่อนที่จะพาไปดูในเรื่องของอาหารจะพาไปเที่ยวฟาร์มเดินเล่นในสวนของเขาก่อนว่ามีผักอะไรน่ากินกันบ้างไปกันเลยไป ที่นี่เนี่ยเขาก็จะเน้นปลูกผัก ซึ่งเป็นผักสลัด แล้วก็ปลอดสารพิษเป็นออร์แกนิกแท้ๆเลย มองไปด้านซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็น watercress นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเราสามารถเด็ดกันสดๆ แบบนี้ เข้ามาในร้านสุขกินได้นะครับ ผมก็ได้ลองสั่งอาหารที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาแนะนำไว้จะมีสลัดไก่ย่าง ปีกไก่ทอดครับ เฟตตูชินี่พะแนงไก่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสเต็ก แต่ว่าจะมีน้ำผักที่เขาแนะนำเป็นน้ำเคล หากินยากมากแล้วไม่ค่อยเจอนะ กลิ่นนี่คือเขียวมาเลย เดี๋ยวลองชิมว่าเป็นไง สิ่งที่ได้รู้สึกเลยก็คือมันเป็นน้ำผักสกัดที่จะต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็มออกคนละรายการยังไงถ้าเพื่อนๆชอบแนวแบบเพื่อสุขภาพเนี่ยลองมาทานที่ร้านสุขกินได้นครปฐมใกล้ๆกรุงเทพนิดเดียวเองครับ นี่คือสถานที่สุดท้ายนะครับที่วันนี้โจอี้พามาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมที่นี่ชื่อว่าบ้านไร่เกษมสุขนะครับอย่างที่เห็นได้ออกมาเลย นี่คือบ้านพักนะเป็นรถบ้าน Airstream นะครับข้างในเนี่ยก็จะมีแอร์มีห้องน้ำและมีที่นอนครบครันเลย หรือว่าใครที่ชอบสายแคมปิ้งเขาก็จะมีเป็นกระโจมเต็นท์ซึ่งเขาก็เตรียมไว้ครบหมดแล้ว เราไม่ต้องเอาอะไรมาเลยมาแต่ตัว แล้วก็นอนสบายๆเปิดแอร์อยู่ในกระโจมเต็นท์โอ้โหชิลอะไรขนาดนี้ แต่ว่าที่พักที่นี่เนี่ยมีเพียงแค่ 3 ห้องเท่านั้น เวลาที่ใครได้มานอนเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนก เสียงจิ้งหรีดจักจั่นโอ้โหมันจะมีความเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวาย และก็ริมแม่น้ำท่าจีนที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เลย โอ้ บรรยากาศดีจัง นี่คือเสน่ห์ของจังหวัดนครปฐมอยากให้เพื่อนๆได้ลองมาแต่ถ้าอยากรู้ว่าวันนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายใช้ไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลยฮะนี่ฮะผมได้รวบรวมราคาค่าใช้จ่ายไปแล้วว่าแต่ละสถานที่ราคาก็ไม่ได้แพงมากน่ารักแล้วก็ขับรถใกล้กรุงเทพใช้เวลาเดินทางแป๊บเดียวเท่านั้นเอาล่ะถึงเวลาที่หลายคนอยากจะติดตามแฟนเพจ Facebook ของเราขึ้นมาเลยนี่ฮะ QR code แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางหรือว่าจะลอง search ก็ได้เที่ยวไม่ซ้ำทางเที่ยวทั้งทีตามชื่อคอนเซปต์รายการของเราเลยครับอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าผมโจอี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดไหนที่ไหนว้าวๆติดตามให้ดีห้ามพลาดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอขอบคุณ 7-Eleven King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.